เราได้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่แห่งหนึ่งในลำปางมาครับ ชื่อว่าวัดสบลืน อยู่ที่อำเภอวังเหนือ คือพอได้อ่านเรื่องราวที่ส่งมาแล้วก็รู้สึกว่า เออ ต้องหยิบมาคุยกันเลย
ค่ะ
เพราะนี่ไม่ใช่แค่วัดธรรมดาธรรมดา แต่มันเหมือนเป็นแคปซูลเวลาที่รวมเอาทั้งประวัติศาสตร์ ความเชื่อ และก็ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่เอาไว้ในที่เดียวเลย
ใช่เลยค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจมากๆก็คือการที่องค์ประกอบที่ดูต่างกัน สาม อย่างนี้ มารวมกันได้แบบลงตัวมาก
ครับ
มันทำให้เราเห็นภาพความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากๆนะคะ ระหว่างคนในอดีตกับผืนดินที่เขาอยู่ คือเขาไม่ได้แค่ใช้ชีวิต แต่เขาสร้างความหมายสร้างอารยธรรมลงไปบนนั้นด้วย
งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า อะไรที่ซ่อนอยู่ในวัดสบลืนแห่งนี้ ตั้งแต่โบราณวัตถุที่บอกใบ้ถึงอารยธรรมเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อน ไปจนถึงจุดชมวิวบนยอดดอยที่แบบว่ากันว่าสวยจนแทบลืมหายใจเลย
น่าสนใจมากค่ะ
มาดูกันครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันยังไง
เริ่มจากรากฐานของที่นี่ก่อนเลย คือสิ่งที่อยู่ใต้ดิน
โอเคครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย ข้อมูลบอกว่าวัดสบู่ลือเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นที่ที่เป็นโบราณสถานเก่าแก่มาก
ค่ะ
มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเคยมีอารยธรรมแถวนี้มาไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ปีแล้วครับ
ห้าร้อย ปีเลย
ใช่ครับ ซึ่งไม่ใช่แค่การคาดเดานะครับ แต่ว่ามีของที่ขุดเจอจริง
ค่ะ ซึ่งของที่ว่านี่แหละที่เป็นตัวไขปริศนาสำคัญ
ๆ ชาวบ้านกับทางวัดเขาขุดเจอวัตถุโบราณเยอะมากครับ ทั้งพวกเครื่องลายคราม เครื่องรางของขลัง
อือฮึ
ไปจนถึงเครื่องมือเครื่องใช้ของคนสมัยก่อน แต่แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมอ่านเจอแล้วสะดุดเลย
คืออะไรคะ
คือเขาเจอเตาเผาเครื่องปั้นดินเผาครับ
โห เตาเผาเลยเหรอคะ
ครับ เตาเผาเลย ภาพที่ผมมีในหัวเกี่ยวกับชุมชนโบราณแถบนี้คือหมู่บ้านเกษตรกรรมเล็ก ๆ เรียบง่าย การเจอเตาเผาที่เหมือนเป็นโรงงานขนาดย่อมๆนี่มันมันเปลี่ยนภาพไปเลยหรือเปล่าครับ
เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ นี่คือจุดที่น่าตื่นเต้นที่สุดของการค้นพบนี้เลย
เลยครับ
การมีเตาเผาเป็นของตัวเอง มันบอกเราว่าที่นี่ไม่ใช่แค่หมู่บ้านเกษตรกรรมที่ทำไร่ทำนาเพื่อยังชีพไปวันๆ แต่ที่นี่คือศูนย์กลางการผลิต เป็นชุมชนที่มีเทคโนโลยี มีช่างฝีมือ มีอุตสาหกรรมขนาดย่อมเป็นของตัวเองเลยนะ
หมายความว่าพวกเขาสามารถผลิตภาชนะใช้เองได้ ไม่ต้องไปพึ่งพาที่อื่น
ใช่ค่ะ และอาจจะไปไกลกว่านั้นด้วยซ้ำ คำถามที่น่าสนใจกว่าคือ เขาเผาอะไร ถ้าเป็นแค่หม้อไหดินเผาธรรมดาธรรมดา ก็อาจจะแปลว่าผลิตเพื่อใช้ในชุมชน
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราไปเจอเศษเครื่องปั้นดินเผาคุณภาพสูงล่ะคะ หรือเครื่องถ้วยชามที่ทำเลียนแบบเครื่องสังคโลก หรือเครื่องลายครามจากจีนที่กำลังฮิตในยุคนั้น
อืม
มันจะบอกเราทันทีเลยว่าที่นี่ไม่ได้ผลิตเพื่อใช้เอง แต่ผลิตเพื่อการค้า
โห
ชุมชนที่ดูเหมือนจะห่างไกลบนภูเขาแห่งนี้ จริงๆ แล้วอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการค้าขนาดใหญ่ก็ได้ ภาพของหมู่บ้านเล็กๆ จะกลายเป็นเมืองอุตสาหกรรมย่อมๆ ไปเลย
โห มุมมองเปลี่ยนไปเลย แค่เตาเผาอันเดียวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
มันเปลี่ยนสถานะของชุมชนโบราณแห่งนี้ไปเลย จากผู้บริโภคกลายเป็นผู้ผลิตที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจขึ้นมาทันที สุดยอดจริง
แล้วของล้ำค่าที่ขุดเจอทั้งหมดนี้ล่ะครับ หายไปไหน ปกติเราจะได้ยินว่าของแบบนี้จะถูกส่งเข้าไปเก็บที่กรุงเทพ
ๆ แต่ไม่ใช่สำหรับที่นี่ค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งความพิเศษ
ใช่เลยครับ ของทั้งหมดที่เจอนี่ไม่ได้ไปไหนไกลเลย ทางวัดเก็บรวบรวมรักษาไว้อย่างดี
อือฮึและท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน พระมหาบุญมีจิตธโม ท่านก็สร้างอาคารที่ชื่อว่าหอคำเจ้าฟ้านครลำปางขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อเป็นพิพิธภัณฑ์ของชุมชนโดยเฉพาะเลย เก็บทุกอย่างที่ค้นพบ บอกเล่าเรื่องราวของลำปางและของบ้านสบลืนเอง ที่สำคัญคือเปิดให้ทุกคนเข้าชมได้ฟรี แล้วแต่จะร่วมทำบุญกันไป
สิ่งนี้มีความหมายลึกซึ้งมากนะคะ มันคือการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมที่มาจากรากหญ้าจริงๆ
ครับ
คือชุมชนกับวัดลุกขึ้นมาบอกว่า นี่คือประวัติศาสตร์ของเรา เราจะดูแลมันเอง
อืม
ไม่ต้องรอหน่วยงานจากส่วนกลาง มันแสดงถึงความภาคภูมิใจ และความเป็นเจ้าของรากเหง้าของตัวเองอย่างแท้จริง เวลาเราไปดูของในพิพิธภัณฑ์แบบนี้ มันให้ความรู้สึกต่างจากพิพิธภัณฑ์ใหญ่ ๆ นะคะ มันมีชีวิตชีวา มันรู้สึกได้ถึงความผูกพันของคนในพื้นที่กับอดีตของพวกเขา
เหมือนกับว่าประวัติศาสตร์มันไม่ได้ถูกแช่แข็งไว้ แต่ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเขาอยู่จริง ๆ เอาละครับ จากเรื่องราวบนพื้นดินที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ทีนี้เราลองมองสูงขึ้นไปบ้างดีกว่า
ค่ะ
จากข้อมูลบอกว่าด้านหลังวัดมีภูเขาที่ชื่อว่าดอยพระบาท ซึ่งสูงขึ้นไปจากตัววัดอีกประมาณ แปดร้อย เมตร
เป็นการเดินทางที่เปลี่ยนจากมิติทางประวัติศาสตร์ ไปสู่มิติทางความเชื่อแล้ว
ถูกต้องเลยครับ เพราะไฮไลท์ที่รออยู่บนยอดดอยก็คือ รอยพระพุทธบาทข้างซ้าย
อ๋อ
ที่ประทับอยู่บนแผ่นหินขนาดใหญ่ ซึ่งเชื่อกันว่ามีอายุมากกว่า ห้าร้อย ปีเช่นกัน
เท่าๆกันเลย
ครับ ขนาดนี้คือไม่ธรรมดาเลยนะครับ กว้าง หกสิบ เซนติเมตร ยาวเมตรกว่าๆ คือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร
โห ใหญ่มาก
ครับ
ความลำบากนั่นแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญ
เหรอครับ
ในหลายวัฒนธรรมความเชื่อทั่วโลก การตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้บนยอดเขาสูง หรือในที่ที่เข้าถึงยากเป็นเรื่องปกติมาก เพราะมันคือแนวคิดเรื่องการจาริกแสวงบุญ
อ๋อ การจาริกแสวงบุญ
ใช่ค่ะ การเดินทางที่ต้องใช้ความพยายาม ความอดทน ความตั้งใจจริง มันไม่ใช่แค่การเดินขึ้นเขา แต่มันคือการเดินทางเข้าหาจิตใจตัวเองด้วย
อืม
กระบวนการทั้งหมดตั้งแต่ก้าวแรกที่เริ่มเดินขึ้นไป เหงื่อทุกหยด ความเหนื่อยล้า มันคือส่วนหนึ่งของการแสดงความศรัทธา เป็นการชำระล้างจิตใจไปในตัว พอไปถึงจุดหมาย ความรู้สึกที่ได้มันจะยิ่งใหญ่กว่าการขับรถไปจอดแล้วเดินไปไหว้เยอะมาก
เหมือนกับว่าคุณค่าของการไปถึงมันผูกอยู่กับความยากลำบากในการเดินทาง
ใช่เลยค่ะ มันคือการเดินทางทั้งกายและใจ ยิ่งสูงยิ่งลำบากก็ยิ่งเพิ่มคุณค่าทางจิตวิญญาณให้กับผู้ที่ไปถึง และพอขึ้นไปถึงยอดดอย นอกจากจะได้สักการะรอยพระพุทธบาทแล้ว รางวัลที่ได้มาพร้อมกันก็คือ ภาพที่อยู่ตรงหน้า
ครับ ข้อมูลบรรยายภาพไว้ได้แบบเห็นภาพเลยครับ เขาบอกว่าจากจุดนั้นจะมองเห็นวิวภูเขาที่สลับซับซ้อนได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา
ค่ะ
เห็นพื้นที่ของอำเภอแจ้ห่มกับอำเภอวังเหนือได้พร้อมกันเลย บรรยากาศข้างบนดีมาก ลมพัดแรงเย็นสบายตลอด
ฟังแล้วสดชื่นเลย
แถมยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยมาก แล้วถ้าไปถูกจังหวะช่วงหน้าหนาว ก็จะได้เห็นทะเลหมอกด้วย
ครบองค์ประกอบเลย
ยังครับ ยังไม่หมด รอบๆบริเวณยังเป็นผืนป่าอนุรักษ์อีกกว่า หนึ่งหมื่น ไร่
โห
แล้วก็มีอีกภาพจำสำคัญ คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ตั้งอยู่ริมหน้าผา มองออกไปยังหุบเขาเบื้องล่าง
จุดนี้คือจุดที่ทุกอย่างมาบรรจบกันได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด
ครับ
และทั้งหมดนี้ถูกโอบล้อมไว้ด้วยธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ไพศาล
อืม
การวางพระพุทธรูปองค์ใหญ่ไว้ตรงริมหน้าผา มันไม่ใช่แค่การสร้างเพื่อสักการะ แต่มันคือการออกแบบภูมิทัศน์ทางความเชื่อที่ชาญฉลาดมาก มันเป็นการสื่อสารว่าความศรัทธาของมนุษย์นั้นกว้างใหญ่และเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติอันยิ่งใหญ่นี้ มันสร้างทั้งความสงบและความรู้สึกเคารพยำเกรงไปพร้อมๆกัน
เป็นภาพที่ทรงพลังมากจริงๆครับ และจากข้อมูลล่าสุดทางวัดกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็มีแผนที่จะพัฒนาร่วมกัน ให้ที่นี่เป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และแหล่งศึกษาอารยธรรมพระพุทธศาสนาต่อไปด้วย
ค่ะ
ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจมากครับ คือเรื่องการเข้าถึง
อือหือ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวสามารถขับรถยนต์ส่วนตัวขึ้นไปบนจุดชมวิวบนยอดดอยได้เลยครับ ใช้เส้นทางซอยข้างวัด
และนั่นก็คือดาบสองคมที่มาพร้อมกับความสะดวกสบายเสมอ
ดาบสองคม ขยายความหน่อยได้ไหมครับว่า ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดคืออะไร เวลาที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสงบแบบนี้ จู่ๆก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นมาก
ความเสี่ยงข้อแรกและข้อที่ใหญ่ที่สุด คือการสูญเสียจิตวิญญาณของสถานที่ไปค่ะ
ครับ
จำเรื่องการจาริกแสวงบุญที่เราคุยกันได้ไหมคะ
ได้ครับ
มิติทางจิตวิญญาณที่เกิดจากความพยายามในการเดินทาง มันจะหายไปทันทีเมื่อเราขับรถขึ้นไปถึงใน สิบห้า นาที สถานะของสถานที่อาจจะเปลี่ยนจากแดนศักดิ์สิทธิ์ไปเป็นแค่จุดถ่ายรูปสวย
เหมือนเรากำลังจะรักมันจนตาย ทำลายเสน่ห์ของมันด้วยความสะดวกสบายของเราเอง
ถูกต้องค่ะ นั่นคือความเสี่ยงข้อแรก ส่วนข้อที่สองคือผลกระทบทางกายภาพที่จับต้องได้เลย
เช่น
คนมากขึ้น ขยะมากขึ้น เสียงดังขึ้น ความสงบที่เคยเป็นหัวใจของที่นี่ก็จะถูกรบกวน เส้นทางธรรมชาติอาจจะถูกทำลายจากการเหยียบย่ำ โบราณวัตถุที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่ใต้ดินก็เสี่ยงต่อการถูกรบกวน มันคือความท้าทายใหญ่หลวงของชุมชนและวัดเลยนะคะ พวกเขาคือผู้ที่ปกป้องดูแลสถานที่นี้มาตลอด แต่ตอนนี้พวกเขากำลังจะต้องรับมือกับคนจำนวนมากที่อาจจะไม่ได้เข้าใจในคุณค่าดั้งเดิมของที่นี่ก็ได้
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ เอาล่ะครับ เราได้เจาะลึกเรื่องราวของวัดสบลือในหลายมิติมาก ทั้งโบราณคดี ความเชื่อ และธรรมชาติ
ค่ะ
ถ้าให้สรุปทั้งหมดนี้ มันหมายความว่ายังไง ผมว่ามันหมายความว่าวัดสบลืนไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทางเดียว แต่เป็นประสบการณ์ที่ครบถ้วน มีทั้งเรื่องราวจากอดีตให้เราค้นหา มีความสงบทางจิตใจให้สัมผัส และมีความงามของธรรมชาติให้เราได้ชื่นชม เป็นเหมือนอัญมณีล้ำค่าของลำปางที่รอการค้นพบจริง
เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ และเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญมาก
ๆ ครับ
เมื่อสถานที่ที่เปี่ยมด้วยประวัติศาสตร์ ความศรัทธา และความเปราะบางทางธรรมชาติแบบนี้กำลังเป็นที่รู้จักและจะถูกพัฒนาเพื่อการท่องเที่ยว เราจะสร้างสมดุลระหว่างการเปิดประตูต้อนรับผู้คนให้เข้ามาเรียนรู้และชื่นชม กับการปกป้องจิตวิญญาณดั้งเดิม และความสงบที่เป็นหัวใจของสถานที่แห่งนี้ไว้ได้อย่างไร
อืม
นี่ไม่ใช่คำถามสำหรับวัดหรือชุมชนเท่านั้น แต่เป็นคำถามสำหรับเราทุกคนที่จะเดินทางไปเยือนด้วย ว่าเราจะเข้าไปในฐานะนักท่องเที่ยว หรือในฐานะผู้มาเยือนที่ให้ความเคารพ นั่นคือสิ่งที่น่าจะทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อค่ะ